สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 422 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ EP นี้นะครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมบีนะครับ พิมพ์นิยมบีนะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระที่ผมเก็บไว้เองนะครับ ก็วันนี้ก็จะเอามา ตามหาเจ้าของตัวจริงนะครับเผื่อจะเจอเจ้าของตัวจริงนะพี่ๆนะเผื่อจะเจอเนื้อคู่นะครับพี่นะราคาไม่โดนไม่เป็นไรนะพี่นะราคาไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเอามาโชว์เอามา เผื่อจะมีพี่ๆ FC ที่มีกำลังหรืออาจจะเจอเจ้าของตัวจริงนะครับ อาจจะเจอเนื้อคู่ คนใหม่นะครับพี่ๆนะมาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับพี่ๆนะ เบื้องต้นพระองค์นี้ก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ แต่วันผมก็เอาผ้านะครับ ค่อยๆเช็ดเช็ดเช็ดเบาๆนะครับ เอาฝุ่นออกนะครับ ปัดฝุ่นออกบ้างนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมบีนะครับ เป็นพิมพ์นิยมบี เป็นพระที่สภาพ ผ่านการใช้น้อยนะพี่นะ ผ่านการใช้น้อยนะครับนี่ ดูเม็ดตาเลยครับนี่ตาสองข้างเห็นไหมติดชัดเจนนะครับนี่ จมูกเห็นไหมแล้วดูตรงจมูกนะพี่ๆนะดูผิวพรรณตรงจมูกเห็นไหม นี่เนื้อตรงจมูกเนี่ยเห็นไหม โดนสัมผัสนิดนึงนะครับพี่ๆนะแต่โด่งนะพี่นะ จมูกโด่งเลยนะครับพี่นะเห็นไหมจมูกโด่งเลยตรงนี้นะครับ ใบหูเห็นไหมครับใบหู สองข้างติดชัดเจนนะพี่ใบหูสองข้างติดชัดเจนนะครับ เส้นริ้วจีวรนะครับคมชัดลึกพี่ๆเห็นไหม มือสั่นๆหน่อยนะพี่นะเส้นริ้วจีวรคมชัดลึกเห็นไหมครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ติดชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับซอกคอลึกนะครับคางนะครับคางยื่น เหมือนคางคนจริงๆนะพี่นะคางยื่นเหมือนคางคนจริงๆนะครับเห็นไหม ซอกคอลึกเลยเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมจมูกเห็นไหมครับโด่งสวยงามนะพี่นะเห็นไหม นะครับแล้วดูผิวพรรณพี่เห็นไหม เป็นเกล็ดกระดีขึ้นเลยนะครับนี่เป็นจุดๆๆเป็นเกล็ดเลยนะครับพี่ๆนิยมบีนะครับนิยมบีนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี บางท่านบางคนบางเซียนรุ่นก่อนๆบางคนเขาก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะพี่นะเขาก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะครับ เขาจะมีมือตรงนี้นะครับส่วนพิมพ์นิยม A จะไม่มีนะพี่นะจะติดแค่ปลายมือนิดนึง ถ้าเป็นนิยม B นะครับเขาจะติดเต็มนะพี่นะ เป็นนิ้วเต็มเลยนะครับตรงนี้จะไม่มีตราพระอินทร์นะตรงนี้จะไม่มีตาพระอินทร์นะครับถ้าเป็นนิยม B นะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะลึกนะครับ จะมีร่องนะครับ มีร่องก็มีไม่มีร่องก็มีนะตรงนี้นะพี่นะ แล้วเนื้อเกินตรงนี้นะครับเนื้อตรงนี้จะตันๆนะพี่นะเห็นไหม แต่ถ้าเป็นนิยม A นะครับเขาจะเป็นเส้นยาวเลยนะครับจะเป็นร่องยาวแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ แยกกันง่ายๆนะพี่นะ แยกกันง่ายๆองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่โอ้เป็นองค์รักองค์หวงของผมเลยนะพี่นะองค์รักองค์หวงของผมเลยนะครับเก็บมานานนะพี่นะเก็บมานาน แต่วันนี้ก็อยากจะเอามาตามหาเจ้าของ เผื่อจะเจอเจ้าของตัวจริงนะครับเผื่อจะเจอเนื้อคู่ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณนี้ก็จะมีพวกเม็ดแร่นะพี่นะเห็นไหมเม็ดแร่ ใครชอบเม็ดแร่นะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีนะครับมีเม็ดแร่นะพี่ๆนะ เห็นไหมครับ นะครับค่อยๆดูนะพี่นะเห็นไหมครับดูสวดทรงพี่นะเห็นไหมสวดทรง สวดทรงเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ล่ำรอเลยพี่นะเส้นริ้วจีวรด้านหลังพี่เห็นไหม ไหมติดชัดเจนนะครับติดชัดเจนนะพี่นะเห็นไหม เส้นริ้วจีวรด้านหลังนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับคราบตะกันต่างๆพวกเนี้ย เขาขึ้นโดยธรรมชาตินะพี่นะคราบตะกันต่างๆพวกเนี้ยเขาขึ้นโดยธรรมชาตินะพี่เห็นไหมดูเนื้อดิครับพี่ๆดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อทองเหลืองนี่ครับเห็นไหม เป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยนะพี่นะแล้วผมบอกตรงๆสิ่งทำไม พระองค์นี้นะครับเสน่ห์เขาอยู่ตรงที่ว่านี่ครับ ผิวพรรณเขาเนี่ยจะแตกเป็นลายงาพี่เห็นไหม จะแตกเป็นลายสังคโลกเห็นไหม เสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้องค์นี้นะครับเนี่ย ผิวพรรณเขาจะแตกเป็นลายสังคโลกเห็นไหมพี่ตรงผมชี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ผิวพรรณเขาจะแตกเป็นลายสังคโลกนะพี่นะ เนี่ยบริเวณเนี้ย จะมีให้เห็นนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเป็นลายสังคโลกเห็นไหม เห็นไหมพี่เนี่ยตรงผมชี้เนี่ยนะตรงนี้นะมือผมสั่นๆหน่อยนะพี่นะ ผมจะพยายามจับให้นิ่งๆเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ครับดูเนื้อหานะพี่นะองค์นี้นะ โอ้องค์นี้นะพี่เอาไป วันนี้อยากจะแบ่งปันละกันพี่อยากจะแบ่งปันละกันนะพี่นะ เอาไป100,000 บาทพี่100,000 บาท เอา100,000 บาทละกันพี่นะ ไม่เป็นไรนะพี่นะ ไม่โดนใจไม่โดนราคากันก็ไม่เป็นไรพี่ถือว่าองค์นี้เอามาโชว์เอามาให้ชมกันนะพี่นะแต่หากว่ามีใครมีราคาในใจ อาจจะทักมาพูดคุยก็ได้นะพี่นะเห็นไหม องค์นี้ผมเอา100,000 บาทนะพี่นะเอา100,000 บาท ไม่นี่แหละครับดูเนื้อเลยครับดูเนื้อหาเลยพี่นะเก่าไม่เก่านะพี่ เนี่ยครับดูใต้ฐานเห็นไหม ใต้ฐานเนี่ย ช่อเนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ได้กลมนะพี่นะเห็นไหมเขาจะมีลักษณะเบี้ยวๆโยโย่เห็นไหม แล้วดูเนื้อดิครับนี่ นี่หลุมๆแบบนี้สองข้างแบบนี้เป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับพี่นะ จะมีหลุมด้านข้างเนี่ยเป็นธรรมชาติเลยพี่ดู เห็นไหมดูเนื้อหาดิใต้ฐานโอ้โหพี่จ๋า บอกเลยองค์นี้นะใครได้เป็นเจ้าของนะคุ้มเกินคุ้มพี่ใครได้เป็นเจ้าของนะพี่นะคุ้มเกินคุ้ม องค์นี้ผมเอา100,000 บาทนะพี่นะผมเปิด100,000 บาท ชอบทักมาพูดคุยกันนะครับทักมาพูดคุยกันพี่ๆจ๋าองค์นี้ต้องบอกว่าพี่ๆได้ไป คุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับองค์นี้นะพี่ เห็นไหมครับดูเนื้อหาดิครับ เดี๋ยวค่อยๆมาไล่ดูเนื้อหากันนะพี่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับค่อยๆไล่นะพี่นะผมค่อยๆไล่ให้ดูนะ เดี๋ยวผมค่อยๆซูมนะมือสั่นๆหน่อยนะพี่นะ ขับรถกลับมาทั้งวันนะพี่นะ ขับรถกลับบ้าน ขับจากภาคอีสานนะครับพี่มา เพชรบูรณ์นะพี่นะ ก็จะมือสั่นๆหน่อยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูริ้วจีวรคมชัดลึกไหมครับพี่จ๋าเห็นไหมมีเส้นแซมด้วยเห็นไหม เนี่ยมีเส้นแซมด้วยนะเนี่ยมีเส้นแซมด้วยนะเห็นไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆดูเนื้อหาดูความเก่าดิครับนี่ตามซอกตามมุมนะ แล้วองค์นี้เสน่ห์เขาอยู่ที่มี ผิวพรรณเขาเนี่ยเนื้อหาเขาเนี่ยเป็นลายแบบสังคโลกเลยนะพี่นะ บางคนก็เรียกรากผักชีนะพี่นะ บางคนก็เรียกรากผักชีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อใกล้ๆกันนะพี่ เห็นไหมครับดูเนื้อหาเขาด้วยครับพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้นะบอกเลยว่า พี่ สุดจริงนะองค์นี้นะสุดจริงเสน่ห์มีแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหไม่ชอบไม่เป็นไรนะพี่นะ ไม่มีเจ้าของใหม่ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ ถือว่า ไม่โดนใจก็ถือว่าโชว์แล้วกันพี่ ไม่โดนใจพี่ๆท่านใดก็ถือว่าโชว์แล้วกันนะ องค์นี้นะถ้าไม่ถูกใจพี่ๆท่านใดก็ถือว่าโชว์แล้วกันนะเนี่ย ด้านบนเศียรก็จะมีเม็ดแร่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมจะมีเม็ดแร่นะครับ องค์นี้นะพี่นะเอาไป 100,000 บาทพี่ 100,000 บาทนะชอบยังไงก็ทักมาพูดคุยกันหรือ ไม่โดนราคาก็ถือว่าโชว์แล้วกันนะพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ